เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอ่านมังงะวันพีชตอนที่ 1031 นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็มีชื่อตอนว่านักรบพลังวิทยาศาสตร์ ก่อนที่เรานะครับจะเริ่มต้นฉากแรกก็จะมีการเล่าเรื่องก่อนเช่นเคยนะครับต่อหน้าภาพอันชวนตะลึงเปิดตอนขึ้นมานะครับก็ต่อจากท้ายตอนที่แล้วที่ลูกน้องของไคโดนะครับต่างพากันตกตะลึงที่เห็นบิ๊กมัมโดนโจมตีแบบนั้นเข้าไปนะครับ โดนโครงเหล็กทับเละเลยโดนเข้าไปขนาดนี้บิ๊กมัมก็ไม่น่ารอดละมั้งภาพได้ตัดมาเห็นทางด้านของลอกับคิดนะครับที่ในตอนนี้พวกเขาพากันหอบอย่างหมดแรงนะครับโดยที่คิดเขาได้พูดขึ้นมาว่าถึงใจไหมล่ะยายแก่ปีศาจเอ้ยจากนั้นลอเขาได้ถามคิดไปนะครับการตื่นของผลจิกิจิกิทำให้สามารถส่งมอบพลังแม่เหล็กให้อีกฝ่ายได้สินะมีแรงแม่เหล็กประมาณเท่าไหร่แล้วฉันจะเผยไพ่ในมือให้แกรู้ไปทำไมกันล่ะฟ้าในระหว่างที่ลอกับคิดกำลังคุยกันอยู่นะครับทันใดนั้นแท่งเหล็กต่างก็กระเด็นออกมาจากจุดที่บิ๊กมัมถูกฝังอยู่นะครับและร่วงลงใส่พวกลูกน้องของไคโดบิ๊กมัมกำลังลุกขึ้นมานะครับพร้อมกับอยู่ในสภาพที่โกรธมากเมื่อพวกลูกน้องของไคโดเห็นอย่างนี้เหวอยังลุกได้อีกเหรอเนี่ยจากนั้นบิ๊กมัมเธอได้ใช้ท่า Life All ถั่วแดงต้มพวกลูกน้องของไคโดที่วิญญาณค่อยๆหลุดออกจากร่างนะครับเสร็จกันท่าโซโพคัสนี่วาถั่วแดงต้มเหรอถั่วแดงต้มยังพอมีหรือเปล่าไม่เหลือเลยทำหกไปหมดแล้วถ้าไม่มีให้เดี๋ยวก็โดนดึงอายุไขไปหรอกจากเมื่อสิ้นเสียงพวกลูกน้องของไคโดนะครับเสียงเพรียกวิญญาณในขณะนี้นะครับบิ๊กมัมเธอได้ดึงวิญญาณของพวกลูกน้องของไคโดออกมานะครับแล้วเอาไปใส่แท่งเหล็กเพื่อให้กลายเป็น homie ของเธอนะครับขอมอบชีวิตให้พวกเจ้าเมื่อพวกแท่งเหล็กนะครับได้มีชีวิตขึ้นโอ้ จากนั้นนะครับบิ๊กมัมเธอได้ดึงอายุไขของตัวเองออกมานะครับฉันจะเอาอายุไข1ปีของตัวเองมาใช้ก็แล้วกันถ้าไม่ใช่ของระดับนี้ก็ทำให้ตัวฉันแกร่งขึ้นกว่าเดิมไม่ได้หรอกเมื่อพูดจบนะครับบิ๊กมัมเธอได้กินอายุไขของตัวเองเข้าไปนะครับเมื่อพวกลูกน้องของไคโดที่เหลือเห็นอย่างนี้หาอะไรเนี่ยร่างของบิ๊กมัมขยายใหญ่กว่าเดิมอีกภาพที่เราเห็นบิ๊กมัมอยู่ในตอนนี้นะครับตัวของเธอ homie ของเธอต่างก็ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับตาของเธอมีไฟลุกขึ้นมาด้วยนะครับไม่ได้รู้สึกเจ็บขนาดนี้มากี่สิบปีแล้วนะนี่ต้องยอมรับในฝีมือของพวกแกซะแล้วสิทาฟันก้าลอกับตันคิดพวกแกเองก็มาเพื่อชิงบัลลังก์นี่เหมือนกับเจ้าหมวกฟางสินะบิ๊กมัมเธอหัวเราะออกมานะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าคิดว่าแน่จริงก็เข้ามาแล้วชิงบัลลังก์แห่งสี่จักรพรรดิของฉันไปเลยเซ่ เมื่อลอเขาได้ยินอย่างนี้นะครับถ้าโค่นเจ้าสัตว์ประหลาดนี่ไม่ลงก็หมดสิทธิ์จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เลยเนี่ยทางด้านของคิดนะครับห้ามกักนะเว้ยเค้นพลังมาให้หมดจนหยดสุดท้ายซะถึงตายก็ต้องกระชากยายนี่ลงมาให้ได้เมื่อบิ๊กมัมกับยูสทัสคิดและทาฟาก้าลอเข้าปะทะกันนะครับพวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ที่กำลังเข้าปะทะกันกับพวกซามูไรต่างพากันพูดว่าทำไมถึงตัวใหญ่ขึ้นขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้นน่ะลานดนตรีกลายเป็นนรกไปแล้วข้างในปราสาทก็เป็นทะเลเพลิงไปหมดแล้วด้วยตัดมาที่ทางด้านของยามาโตะกันบ้างนะครับที่ในตอนนี้เธอยังพยายามวิ่งไปที่ห้องคลังอาวุธนะครับข้างหน้ามีแต่ศัตรูเป็นกองทัพอ้อมไปทางถ้ำศิลาดีกว่าจากนั้นนะครับภาพได้ตัดมายังสถานที่ถ้ำศิลานะครับโดยที่ในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่าเดรกกำลังเข้าโจมตีอาภูอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเสียสติไปแล้วหรือไงฟ้าเมื่อเห็นว่าเดรกคุยไม่รู้เรื่องนะครับอาภูเขาได้โจมตีด้วยท่าสครัชตุ้มแต่ทางด้านของเดรกนะครับเขาก็สามารถหลบการโจมตีนี้ของอาภูไปได้การโจมตีของแกน่ะฉันอ่านทางออกหมดแล้วเพื่อไม่ให้ผิดคำพูดที่ให้ไว้กับหมวกฟางฉันต้องจัดการเผด็จศึกแกตรงนี้ซะการโจมตีของแกเหมือนจะไร้ซึ่งวิถีแต่ที่จริงก็มีรูปแบบชัดเจนเงื่อนไขการใช้พลังคือการได้ยินของอีกฝ่ายส่วนการเล็งเป้าก็ทำโดยใช้สายตาของแกไงล่ะอย่ามาแฉกันเซ่แต่งานนี้แกเสียเปรียบเห็นเพราะที่นี่มีนัมเบอร์อยู่ตั้ง3ตัวเลยนะเฟ้ย Check it out ในขณะที่อาภูนะครับเขากำลังเข้าโจมตีเดรกจู่ๆยามาโตะที่กลับสู่ร่างมนุษย์นะครับเธอได้ใช้กระบองเหล็กของเธอพังประตูห้องเข้ามานะครับคนที่อยู่ในห้องเมื่อเห็นอย่างนี้คุณหนูยามาโตะ ยามาโตะเมื่อเธอเห็นเดรกกับอาภูนะครับอะเดรกอาภูหกล่องนภากับสายข่าวมาทำอะไรอยู่แถวนี้นะทางด้านของอาภูนะครับเมื่อเขาเห็นยามาโตะยามาโตะยามาโตะลายนี้ก็เป็นศัตรูกับไคโดเจ้าโง่เดรกมันใช้การไม่ได้แล้วย้ายไปเกาะฝั่งนี้ดีกว่าอาภูเขาได้พูดกับยามาโตะไปนะครับคุณหนูยามาโตะครับพอจะมีเวลามาฟังเรื่องดีๆที่คุณหนูต้องสนใจไหมเอ่ยนี่ฉันรีบอยู่นะแล้วฉันก็ตัดสัมพันธ์กับไคโดไปแล้วด้วยเลิกคิดว่าฉันเป็นพวกเดียวกับนายได้แล้วจริงดิแบบนี้ยิ่งดีกันไปใหญ่เลยทันใดนั้นยามาโตะเธอได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่เดรกนะครับอย่าหวังเลยว่าจะหยุดฉันได้เดรกที่ใช้อาวุธของตัวเองสกัดกั้นการโจมตีนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวก่อนยามาโตะตอนนี้ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับไคโดแล้วอ้าวจริงเหรอโทษทีนะเดรกต้องรีบไปแล้วนะโอเนียชิมะกับนครบุปผากำลังตกอยู่ในอันตรายทันใดนั้นนัมเบอร์ฟูกะเขาได้ทำลายกำแพงห้องออกมานะครับเพื่อวิ่งไล่ตามยามาโตะยามาโตะเมื่อเธอเห็นอย่างนี้นะครับหาอะฟูกะทางด้านของอาภูนะครับเมื่อเขาเห็นอย่างนี้เอาเฮ้ยแกจะไปไหนนะฟูกะบ้าจริงต้องเอายามาโตะมาเป็นพวกให้ได้ พวกแกตามฉันมาซะอีบิซากิทางด้านของเดรกนะครับเมื่อเขาเห็นอย่างนี้จะหนีไปไหนอาภู จากนั้นภาพได้ตัดมายังสถานที่ภายในปราสาทชั้น 2 นะครับในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่า CP0 2 คนที่เราเห็นในตอนที่แล้วนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นในจุดที่บลูคและโรบินอยู่นะครับและก็จะมีกลุ่มของเผ่ามิงพยายามสกัด CP0 ไว้หนีไปแล้วท่านบารอนศพคุ้มครองนิโคโรบินด้วยล่ะทางด้านของบลูคนะครับเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้ฝีมือเจ้าพวกนี้ไม่ธรรมดาเลยพวกคุณเผ่ามิงเมื่อพูดจบบรูคเขาได้อุ้มโรบินและกระโดดหนีไปนะครับจะเหินฟ้าเลยนะครับคุณโรบินนั่นมันพวกคนที่เคยโผล่มาที่เดโรซาทำไมถึงมาอยู่ที่โอเนียชิมะได้เมื่อโรบินเธอได้ยินอย่างนี้นะครับ CP0 คือหน่วยที่มีอำนาจสูงสุดในบรรดาไซเฟอร์โพทั้งหมดและในหมู่เจ้าหน้าที่ CP0 ด้วยกันคนที่สวมหน้ากากก็จัดว่าเป็นระดับพิเศษขึ้นไปอีกขั้นเลยในระหว่างที่โรบินพูดนะครับเราก็เห็นว่าบอส CP0 มองบรูคและโรบินและใช้ท่าคล้ายๆที่เหมือนโซในการไล่ตามนะครับ จากนั้นนะครับภาพตัดมายังสถานที่โดมหัวกะโหลกหอคอยสมองฝั่งซ้ายย่านเลิงลมนะครับซันจิที่เปิดประตูเข้าไปในห้องแห่งหนึ่งนะครับในตอนนี้เราก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังตะโกนด่าซันจิอยู่ในตอนนี้ด้วยความโกรธของเธอนะครับโดยที่อ้อมกอดของเธอมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับในขณะที่ผู้หญิงที่เหลือนะครับกำลังชี้ดาบและงอกใส่ซันจิอยู่นะครับนางคนนี้ยังเด็กอยู่นะเจ้าทำอะไรลงไปนะเจ้ามากับกองทัพแห่งวันโนคุนิไม่ใช่หรือไง ซันจิเมื่อเขาได้ยินอย่างนี้นะครับก็ใช่อยู่หรอกแต่ว่าไม่ใช่นะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ทำจริงๆในขณะที่ซันจินะครับเขากำลังปฏิเสธอยู่นั้นภาพตัดมาเห็นใบหน้าของเด็กผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บโดยใบหน้าของเธอนะครับเปียกชุ่มไปด้วยเลือดซึ่งเธอกำลังร้องไห้อยู่ในตอนนี้นะครับจากนั้นนะครับพวกผู้หญิงต่างพากันปาเข้าของใส่ซันจินะครับถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใครกันเล่าออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะพวกเราใช้ที่นี่ซ่อนตัวกันอยู่เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับซันจิเขาก็คิดอยู่ภายในใจยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างเราเนี่ยนะจะทำร้ายเลดี้ได้ลงคอจากนั้นนะครับซันจิเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่โคเซตสาวผู้เป็นหัวหน้าเชฟของเจอร์มาดับเบิลซิกโดนนิจิโจมตีใส่นะครับนี่ถึงกับต่อยผู้หญิงจนหมดสติเลยเหรอทุกอย่างของพวกแกมันขัดกับหลักการของฉันทั้งนั้นจากนั้นนะครับภาพได้ตัดกลับมาปัจจุบันโดยในตอนนี้นะครับควีนที่อยู่ในร่างไดโนเสาร์เขาได้ไล่ตามซันจิทันแล้วนะครับเมื่อเขาเห็นซันจิเฮ้ย <laughs> ฮ่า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 หายหัวไปไหนมาเลิกแกตอนนี้ย่านเลิงลมไม่ได้เปิดทำการซะหน่อยเจ้าเจอมาแต่ทางด้านของซันจินะครับเขาก็ยังคงคิดอยู่ภายในใจ ความรู้สึกแปลกๆในร่างกายหายไปแล้วการเปลี่ยนแปลงคงสิ้นสุดแล้วสินะถ้าจะไม่ผิดเรามัวแต่ครุ่นคิดจนใจลอยจากนั้นนะครับก็จะมีฉากย้อนอดีตแบบสั้นๆนะครับในตอนที่ซันจิเขาวิ่งหนีออกมาแล้วเขาก็เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่หอนางโลมนะครับทางด้านของเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับเมื่อเธอเห็นว่าซันจิกำลังวิ่งเข้าไปหาเธอนะครับเธอก็กรี๊ดออกมาอย่าทำข้าเลยข้าไม่ใช่ลูกน้องไคโดนะคะเป็นแค่เกอิชาที่โดนพาตัวมาจากนครบุปผาเท่านั้นเองค่ะได้โปรดละเว้นด้วยเมื่อเด็กหญิงเกอิชาพูดประโยคนี้จบนะครับในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่าสีหน้าของซันจิเปลี่ยนไปเป็นแบบจริงจังขึ้นนะครับฉากถัดมาเกอิชาคนดังกล่าวนะครับก็บาดเจ็บอยู่ตรงพื้นแล้วนะครับเมื่อเกอิชาคนนี้นะครับฟื้นตัวขึ้นมาเธอก็มองไปที่ซันจิอย่างหวาดกลัวเลยนะครับพอรู้ตัวอีกทีเราก็เห็นร่างเธอกระเด็นไปมีเลือดไหลออกมาและมีความหวาดกลัวในแววตาที่จ้องมองเราจากนั้นนะครับภาพได้ตัดกลับมาปัจจุบันซันจิยังคิดอยู่ภายในใจนะครับนี่ลูฟี่นายอยากได้ตัวฉันแบบไหนกันล่ะในขณะที่ซันจินะครับยังคิดอยู่ภายในใจควีนเขาได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวฉันแบบที่ผ่านมาที่มีแต่ร่างกายเปล่าๆพอเจอศัตรูที่เป็นผู้หญิงเข้ามือเท้าก็เปรี้ยจนหวังพึ่งอะไรไม่ได้หรือนักรบวิทยาศาสตร์ที่โหดเหี้ยมไร้ความรู้สึกแต่ก็แกร่งจนซัดไอ้สัตว์ประหลาดแบบนี้ให้ความได้สั่งมาคำเดียวก็พร้อมจะเด็ดหัวทุกคนมาให้นายโดยไม่ลังเลแบบไหนหรือที่จะเป็นประโยชน์กับเจ้าแห่งโจรสลัดมากกว่ากันก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าจากนี้ไปจะเป็นยังไงจากนั้นนะครับซันจิก็ได้หยิบกระป๋องเลดสูตรขึ้นมานะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าตัดสินใจได้แล้วเมื่อควีนเขาเห็นอย่างนี้นะครับเขาก็ยิ้มออกมาโอ้นั่นน่ะหรือชุดสูทของเจอมาซันจิเขาปล่อยกระป๋องเลดสูทลงพื้นนะครับคงเป็นเพราะการสวมไอ้ชุดนี่แหละที่ทำให้พลังวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่แต่เดิมในตัวฉันดันทะลึ่งตื่นขึ้นมาไอ้ที่ตื่นไปแล้วมันก็ช่วยไม่ได้แต่จากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้วฉันจะไม่กลายเป็นเจอมาเด็ดขาดเมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับซันจิเขาได้ใช้เท้ากระทืบกระป๋องระเบิดเลยนะครับควีนเมื่อเขาเห็นอย่างนี้เขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเฮ้ยเสียของนะเว้ยแปลงร่างให้ฉันดูก่อนเด้ซันจิเขาจุดไฟบุหรี่นะครับพร้อมกับพูดต่อว่าลาก่อนเจอมาลาก่อนห้องอาบน้ำหญิงเดี๋ยวขอจบศึกนี้อีกศึกเดียวก็พอต่อมาซันจิเขาได้แมลงโทรสารขึ้นมานะครับ จากนั้นภาพไปตัดมายังสถานที่ภายนอกโดมโซโลปะทะคิงนะครับในขณะที่โซโลนะครับกำลังต่อสู้กับคิงโซโลเขาได้แมลงโทรสารที่ดังอยู่ขึ้นมานะครับหาฉันมีแมลงโทรสารตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อซันจิเขาได้ยินอย่างนี้นะครับเขาได้พูดผ่านแมลงโทรสารว่าฉันยัดไว้ในผ้าคาดเอวแกเองเพื่อแกหลงไปตายที่ไหนไกลๆจะได้หาตัวเจอน่ะแกเองเหรอจะคุกงี่เง่าอย่ามาขัดจังหวะคัสสีฟ้าช่วยฟังหน่อยแป๊บเดียวก็จบแล้วในขณะที่ซันจิกำลังคุยอยู่กับโซโลนะครับในตอนนี้เราก็เห็นว่าคิงที่อยู่ในร่างเทราโนดอนนะครับกำลังกระหน่ำยิงใส่โซโลแต่ทางด้านของโซโลนะครับเขาก็สามารถสกัดกั้นการโจมตีนี้เอาไว้ได้ด้วยดาบทั้ง3เล่มของเขานะครับจากนี้ไปพวกเราจะชนะกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์เมื่อซันจิพูดประโยคนี้จบนะครับในตอนนี้เราก็เห็นว่าคิงที่อยู่ในร่างเทราโนดอนนะครับได้พุ่งเข้ามาโจมตีโซโลด้วยปากที่แหลมคมของเทราโนดอนนะครับแต่ทางด้านของโซโลนะครับเขาก็สามารถป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้ได้ด้วยดาบ2เล่มของเขานะครับโซโลเขาได้ตอบกลับซันจิไปนะครับ เรื่องนั้นมันแน่อยู่แล้วแต่หลังจบการต่อสู้ถ้าฉันเกิดอาการเสียสติขึ้นมาแกช่วยฆ่าฉันทีหาได้สิไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้แบบตายไม่มีฟื้นเลยก็ได้ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามีเรื่องอะไรแต่เท่านี้ก็มีอะไรดีๆให้ตั้งตารอหลังจบศึกล่ะเพราะงั้นแกห้ามตายจนกว่าจะถึงตอนนั้นเชียวนะเฟ้ยเมื่อซันจิเขาได้ยินอย่างนี้นะครับขอบใจนะพร้อมกับกดวางสายแมลงโทรสารโซโลไปนะครับเมื่อจบบทสนทนาของซันจิกับโซโลนะครับควีนเขาได้พูดขึ้นมาว่า หายไปไหนน่ะนี่ก็พลังวิทยาศาสตร์เหมือนกันเลยไอ้ลูกจัดทันใดนั้นนะครับซันจิเขาได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าควีนนะครับในร่างที่มีไฟท่วมตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่นี้ก็ไฟลุกจะแย่ละอย่ามาราดน้ำมันเพิ่มสิโว้ยและซันจิเขาได้เตะควีนกระเด็นออกไปด้วยท่า Hell Memory ความทรงจำแห่งนรกจากนั้นก็ได้มีการเล่าเรื่องทิ้งท้ายนะครับเตรียมใจแล้วโจมตีและมังงะวันพีชตอนที่ 1031 ก็ได้ตัดจบลงในฉากนี้เลยนะครับ ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1031 ซันจิที่ทำลายกระป๋องเลดสูตรไปหลังจากนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าเขาจะใช้วิธีไหนในการเพิ่มพลังให้กับตัวเองเพื่อที่จะเอาชนะ3ภัยพิบัติควีนไปได้ซึ่งนั่นเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันในสัปดาห์ถัดไปนู้นเลยนะครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้ามังงะวันพีชงดนะครับ ครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดนี้นะครับแล้วถ้าเกิดผมมีพูดหลุดหรือว่าพูดผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับสิ่งนี้แหละครับจะทำให้ทุกท่านมาเจอกันกับผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับสัปดาห์หน้านะครับถึงแม้มังงะวันพีชจะงดเดี๋ยวผมจะมารวบรวมมังงะวันพีช10 ตอนให้ฟังกันแบบยาวๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ